พวกกูมันจริงอ่ะ
มีแฟนแล้วมีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้ว
โอ้
เฮ้ยพวกมึงมีแฟนยังวะ
เฮ้ยกูมีว่ะแต่กูไม่จริงจังว่ะ
ฮะ
ไม่จริงจังไม่จริงจัง
มึงมีแล้วไม่จริงจัง
เพย์บอยจัดเลย
เลื่อยเปื่อยเลื่อยเปื่อย
เฮ้ยเหมือนเพื่อนกูเลย
จริงอ่ะเหรอ
เนี่ยมีไม่จริงจัง
โอ้โห
ว่าแต่มังคยอ
ติดมันมา ไอ้ดีรีบเปลี่ยนเรื่องเลยนะ
มังคยอ แม่ แล้วไปยังไงมายังไงถึงมาแผ่นดินนี้ได้ แล้วไอ้คนนี้บอกว่ามีแฟนกันหมดแล้ว มีแฟนแล้วหรือยัง
ใช่พะยะค่ะกระหม่อมฉันก็ เพิ่งจะมีแฟนได้ไม่นานนี้นะพะยะค่ะองค์ราชบุตรว่าแต่องค์ราชบุตรเสด็จมาที่พม่าเหนือ มาหาใครเหรอพะยะค่ะ
ที่เรามาที่นี่เนี่ยเรายังไม่ได้กลับแผ่นดินเลยเรามาตามคู่มั่นกลับไปด้วยมีคู่มั่นแล้วเหมือนกัน
จริงเหรอพะยะค่ะแต่งงานแล้ว
นี่ถ้าเพื่อนมีแฟนแล้วก็เดี๋ยวเอาแฟนเพื่อนแล้วก็เนี่ยเพื่อนๆไปให้หมดไปแต่งงานที่แผ่นดินแล้วเราจัดงานให้แต่งพร้อมกันเลย
อุ้ยดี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 ว่ะ
โอ้
ดีนะพะยะค่ะ
อะไรอะที่มือเรานะ
แต่กระหม่อมฉัน
เมียเมีย
ผมไม่กล้ารบกวนองค์ราชบุตรหรอกพะยะค่ะ
จะเกรงใจทำไมเราเพื่อนกัน
แล้วคู่หมั้นขององค์ราชบุตร มีชื่อว่าอะไรเป็นลูกใครเหรอพะยะค่ะบอกกระหม่อมฉันได้หรือ
บอกได้บอกได้คู่มั่นเราน่ะเธอให้นามว่าแพทยา เป็นลูกสาวของท่านพ่อมังสุรเดชเป็นราชธิดาแห่งแผ่นดินนี้
เฮ้ย ว่าไงอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
ขอเดชะ หม่อมฉันแพรสยา ราชธิดาของเสด็จพ่อมังสุรเดชเพคะ
นี่
แพทยา
เจ้าพี่ตา
เฮ้ย แพทยาจริงๆด้วย
ไปพาไปแต่งงานเลย
โอ้โหโตขึ้นเจ้าสวยมากพี่จำเจ้าแทบไม่ได้เอาอย่างนี้นะ พี่มังตรามารับเจ้ากลับไปแต่งงานกับพี่ไป
ช้าก่อนไหมคะเจ้าพี่ คือว่าหม่อมฉัน ไปกับเจ้าพี่ไม่ได้จริงๆ
แพทยา เจ้ารู้จักไก่มังคยอด้วยเหรอ จับมือให้มังคยอ แล้วบอกว่าไปกับพี่ไม่ได้ มันหมายความว่าอย่างไร
หม่อมฉันแต่งงานกับพี่ไม่ได้จริงๆไหมคะ
ทำไมถึงแต่งงานกับพี่ไม่ได้
คือว่าหม่อมฉัน
ทำไม
เป็นเมียพี่มังคยอแล้วไหมคะ
เฮ้ย
ไม่ได้กันตอนนี้ยังไม่ได้กันไม่ใช่เหรอ
เป็นเมียไอ้มังคยอ ถ้าอย่างนั้นไอ้มังคยอมึงก็เคยเพื่อนทรยศสิวะ
เออพระองค์ท่าน
ก่อน
ใจเย็นก่อน
แพทยาคู่บ้านกู
จะทำให้เธอหลง
เป็นเพื่อนกัน
เอาแล้วท่านผู้ชมที่เคารพ
ค่อยๆคุยกันก่อนนะพะยะค่ะราชบุตร
โอ้ยมังคยอกูเคยกอดคอเป็นเพื่อน
ป่าลูก
หัวใจมึงปะ
มังคยอทำไม่ถูก
เลอะเรือน ลืมคำว่าเพื่อนแน่แน่ว มึงคือไอ้เพื่อนทรยศ มึงมา
มังคยอหักหลัง
คิดโคตรต่อกัน ดูหรือมาแย่งคู่มัน เขาคือคู่ขวัญนางแก้ว เมื่อก่อนรักกูเหลือเกิน เดี๋ยวนี้มึงมาเดินเปลี่ยนแนว ไอ้มังคยอ มึงทำอย่างนี้ได้ยังไงแพทยาคู่บ้านกู
เอาบาท เอาอีนี่ไปแทน
กูไม่เอา
วันนี้มังคยอจะต้องขอ แกรงเสีย
มึงเห็นหรือเปล่าว่าทรยศกูเนี่ย
เรารักกัน สัญญา กันมาเมื่อตาแป๋วแป๋ว
มึงยังกล้าพูดอีกเหรอวะ
น้องขอบอก
ใจเย็นก่อนนะพี่ยะค่ะค่อยๆคุยกันก่อน
อย่าทำท่า
ค่อยๆ
รมเสีย
ก่อน
ขอพี่มาช่วยกันเชียร์เพราะฉันเป็นเมียเขาแล้ว
มึงเห็นไหม เพชรยา
จะอาบน้ำขยำสบู่
มังคยอหักหลังพระองค์ท่าน
ก็คงขัดถู ไม่ทัน น้องขอให้เราเลิกกัน น้องเหมือนน้ำตาลก้นแก้วเหมือนผลไม้
ใจเย็นก่อนพี่ยะค่ะ
ก้น หลวง
ค่อยคุยกันได้
มีค่าแค่หัวมันแก้ว
องค์ราชบุตร อย่าลงมือเลยพี่ยะค่ะ
อย่าขยอ
อะไรวะ
มึงกับกูลืมคำว่าสัญญาแล้วยังไงวะ แต่ไม่คิดคนทรยศต่อกันไง
องค์ราชบุตร
เพชรยาคู่บ้านกู
เราคุยกันก่อนได้ไหมพี่ยะค่ะ
ถ้ามึงเห็นกับกูเป็นเพื่อนคืนเพชรยาให้กูอยู่นี่
โอ้ บอกฉันทำไม่ได้พี่ยะค่ะ
คืนไม่ได้ อย่างนั้นมึงกับกูตายกันไปข้างหนึ่ง
เอาแล้ว
อย่า
มา
อย่าทะเลาะกันแค่เรื่องผู้หญิง
อะไรครับตอนนี้
แค่เรื่องผู้หญิงต้องทะเลาะกันด้วย
เออ
ทำไมไม่บอกอ่ะ
เข้ามา
เดี๋ยวพาไปตีแอล อย่าทะเลาะกัน
เอาเฮ้ แล้วแล้วเจ้าหนุ่มมังคยอก็ต้องโดน
จับมันไปด้วย
ฟังวิชาครับ
มึงอ่ะกับกู
ศึกมาร้อนวิชาให้มึงอ่ะ
สลับเลย
เอาเฮ้
ไม่ได้
ชมการแสดงกันต่อครับ เฮ้ยนี่ เป็นไงอ่ะ ไม่ได้จริงครับนี่ กูบวชมากูมีเวทมนต์คาถากูเหนียวเว้ย เอาละนี่ ตายเลยล่ะเออ ครับ